น้ำปลาค่ะ แล้วก็ทำการผัดเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้านะคะ ให้กระเทียมของเรามีกลิ่นหอมนะคะ ต้นหอมค่ะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้านะคะ สวัสดีค่ะ ชวนกันเข้าครัวกับ lailachillchill คนเดิมนะคะ เพิ่มเติมมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูอาหารดีๆทานกันอีกแล้วค่ะ และอีกเช่นเคยนะคะ กับวันนี้เมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านแต่รับรองว่าได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำกันในวันนี้นะคะ วัตถุดิบหลักของเรานะคะ จะเป็นในส่วนของตัวตับหมูค่ะ เมนูในวันนี้นั่นคือเมนูตับหมูผัดพริกหยวกในแบบฉบับของ lailachillchill ค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้กันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีวัตถุดิบและส่วนประกอบอะไรกันบ้างสำหรับเมนูนี้ค่ะ วัตถุดิบแรกที่ไลลาใช้เลยก็จะเป็นในส่วนของตัวตับหมูนะคะ ก็จะทำความสะอาดนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ไลลาเคยแจ้งไปก่อนคลิปหน้าๆนี้แล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทราบก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ พริกหยวกค่ะ กระเทียมสับละเอียดนะคะ ต้นหอมซอยเป็นแว่นนะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีในส่วนของซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสหอย น้ำตาลทราย น้ำปลา และน้ำมันสำหรับผัดค่ะ เห็นไหมคะว่าวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปลงมือทำในวันนี้นะคะ ไลลาก็ขอเพื่อนๆนะคะ โดยการให้กำลังใจไลลานะคะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ที่ช่อง lailachillchill ค่ะ เพื่อที่ไลลาจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ และเมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วแบบนี้นะคะ อย่ารอช้าค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยตามไลลามาดูเลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาสู่ขั้นตอนนะคะ ในการทำเมนูตับหมูผัดพริกหยวกในแบบฉบับของ lailachillchill กันแล้วนะคะ ง่ายๆค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ทำการวอร์มกระทะให้ร้อนนะคะ และเมื่อกระทะของเราร้อนดีแล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนั่นคือการเทในส่วนตัวน้ำมันลงไปค่ะ หลังจากที่เราเทน้ำมันลงไปแล้วเราก็ทำการเกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะ เพื่อให้น้ำมันนะคะ ร้อนระอุเท่าๆกันนะคะ เมื่อน้ำมันเราร้อนดีแล้วนะคะ เราก็จะทำการเทในส่วนของกระเทียมสับละเอียดลงไปผัดเลยค่ะ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้านะคะ ให้กระเทียมของเรามีกลิ่นหอมนะคะ และเมื่อกระเทียมของเรานะคะ เริ่มเกรียมเหลืองส่งกลิ่นหอมแตะที่ปลายจมูกเราแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการใส่ในส่วนของตัววัตถุดิบหลักของเรานั่นคือตับหมูค่ะ ลงไปผัดเลยนะคะ เราก็จะผัดด้วยไฟเบานะคะ ไม่ต้องแรงจนเกินไปนะคะ แล้วก็ทำการนะคะปรุงรสเลยค่ะ ตอนนี้ใส่ ซอสหอยเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็ทำการผัดเลยค่ะ เราจะปรุงรสทันทีนะคะเพราะเราจะไม่ผัดให้ตับหมูนานจนเกินไปเพราะมันจะทำให้ตับหมูของเราแข็งได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เราผัดให้ตับหมูพอเกือบสุกนะคะแล้วก็ให้ตัวเครื่องปรุงนะคะซึมซาบเข้าเนื้อตับหมูของเรานะคะเราก็จะทำการใส่ในส่วนของตัวพริกหยวกลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้านะคะให้เข้ากันเลยค่ะ ในส่วนของวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากลองทำทานก็สามารถลองทำทานกันดูได้เลยค่ะไลลาได้ทำการแชร์ข้อมูลไว้ให้เพื่อนๆอยู่ที่ใต้คลิปแล้วนะคะเป็นเมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะแต่รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ในส่วนของตัวน้ำสต๊อกลงไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะทำการเร่งไฟค่ะ เราจะผัดให้พริกหยวกนะคะสลดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการชิมรสกันนิดนึงนะคะว่ารสชาติของเรานะคะเข้าที่เราหรือยังนะคะ โอเคเลยละค่ะรสชาติ จัดอยู่ว่าในปริมาณที่พอดีเลยค่ะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนี่บอกได้เลยว่าแจ่มมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะในส่วนของตัวตับหมูนะคะแล้วก็ตัวพริกหยวกของเราก็สลดได้ที่แล้วนะคะเป็นที่น่าพอใจแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะทำการใส่ในส่วนของตัวต้นหอมค่ะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้านะคะ และก็ทำการปิดแก๊สได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะเมนูนะคะตับหมูผัดพริกหยวกในแบบฉบับของไลลาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเมนูนี้นะคะสามารถทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าจะทานเล่นได้หมดถ้าสดชื่นเลยค่ะเป็นเมนูง่ายๆนะคะเพื่อนๆลองทำดูได้เลยนะคะและยังไงวันนี้นะคะไลลาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วไว้พบกับไลลาคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ